นี่นิดกาแฟโบราณทุกคนนี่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 อันนี้นมข้าวโพดเป็นอีก signature หนึ่งของนิดที่กาแฟโบราณตรงนี้ฮะถนนช้างเผือกนะพี่เนาะ ทำไมตกลงเขาเรียกถนนช้างเผือกแต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าเป็นอันนี้ไง เอ่อประตูช้างเผือกด้วยนะเออมันทะลุกันแล้วก็ไปวัดเชียงมั่นก็เดินไม่กี่ร้อยเมตรเองพี่ผมเพิ่งรู้นะพี่ ว่าวัดเชียงมั่นน่ะเป็นวัดแรกของเชียงใหม่เลยนะ
เออมันเป็นวัด
ดังมากและสวยมากไปแล้วแบบโอ้โหภูมิใจมากเลยแล้วก็เดินมานิดกาแฟไม่ไกลนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ไกลเลยฮะข้ามฝั่งมานิดเดียวเองอืม ดูสินี่อยู่ตรงข้ามไทยพาณิชย์ อืม อร่อยมาก แล้วปกติอ่ะเวลาไปกิน นอกบ้านนี่เน้นอะไรฮะร้านไหนเป็นพิเศษหรือว่าเมนูอะไรเป็นพิเศษครับคุณพี่นิด
พี่อะเหรอ พี่ก็ร้านอาหารทั่วไปแหละพี่ส่วนมากก็
ทำเองใช่ไหม
ค่ะ
ทำเองดีกว่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่ส่วนมากจะกินที่บ้านไม่ค่อยออกไปไหน
อืม แล้วปีใหม่หยุดไหม
พี่มาอยู่สองวัน
สามเอ็ดกับหนึ่ง อืมแล้วอย่างนี้ใครลูกค้าก็ต้องถามหาสิวันหยุดไม่น่าหยุดเนาะเขาก็จะได้มา
<laughs> อยู่ไม่ได้
เออ <laughs> นี่ค่ะ
อยู่พักผ่อนมั่งสองวัน
อืม
เขาดาว เนาะ
ไม่ขึ้นดอยเหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะคนเยอะตัว
คนเยอะอืม
ไม่ไหว
ไปถ่ายรูปก็เห็นคนกันอีกอืม
คนเยอะ อะไรเนี้ย
เนี่ยทุกคน รถจะไปตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะไปตรงสุดนู้นเลยสอนอสวนดอกจะมีแกงใต้นครศรีแล้วก็เนี่ยหิ้วถุง นิดกาแฟโบราณไปถึงที่นั่นแล้วก็ไปแซ่บจะได้มีอะไรเย็นๆหวานๆกินกับแกงเผ็ดๆแกงใต้ นะฮะ เนี่ยฮะ ประตูสวนดอกเดินข้ามไปก็เป็นวัดเชียงมั่นวัดล่ามช้างทุกคนตรงนั้นเนี่ยโอ้โหทะลุไปถึงเจดีย์วัดเจดีย์หลวงยังได้เลยทุกคน นะฮะ signature อีกอันหนึ่งก็คือน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะทุกคน เนี่ยทุกคนก็จะมีถุงนะฮะนิดกาแฟโบราณนี่ฮะทุกคน เก็บความเย็นได้ดีมาก